การคว้ารางวัลบัลลงดอร์ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดลำดับต้นๆของนักฟุตบอลอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะเหล่าผู้เล่นระดับแนวหน้าของวงการที่ต่างก็ต้องการจะมีรางวัลส่วนตัวนี้ไปประดับตู้โชว์ที่บ้านของตัวเองแต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือการเซ็นสัญญาผู้เล่นคนใหม่เข้าสู่สโมสรก็ต้องมีเรื่องของสัญญาที่เป็นแรงจูงใจและการคว้าบัลลงดอร์นั้นก็มักจะอยู่ในเงื่อนไขเหล่านั้นนะครับหากผู้เล่นคนนั้นย้ายมาแล้วทำผลงานได้ดีจนคว้ารางวัลดังกล่าวได้ก็จะได้เงินโบนัสก้อนโตไปอยู่ที่ว่าจะใส่โบนัสดังกล่าวไว้ในสัญญาระหว่างสโมสรหรือสัญญาส่วนตัวแน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมามีนักเตะเพียงแค่ 11 คนเท่านั้นนะครับที่ได้รางวัลนี้ไปเอาแค่คริสเตียโนโรนัลโดกับเลโอเนลเมสซี่ก็กวาดรางวัลนี้ไปแล้วเกินกว่า 10 ครั้งซึ่งก็จะมีผู้เล่นบางรายนะครับที่เมื่อมาเห็นแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อว่าจะใส่โบนัสกันได้รางวัลบัลลงดอร์เอาไว้ในสัญญาบางรายอาจจะมีความสามารถที่จะไปได้แหละฮะแต่ว่าบางคนนั้นก็ดูไม่น่าจะมีแววเลยแม้แต่น้อยเราได้หยิบผู้เล่นมา 6 รายนะครับที่ได้ใส่เงื่อนไขการรับโบนัสพิเศษหากได้รางวัลบัลลงดอร์อยู่ในสัญญาเป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดพร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อความสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ อ็องโตนี่ มาร์เซียล เรื่องนี้เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนน่าจะยังทราบเรื่องราวของเขานั้นเป็นอย่างดีตอนตัดสินใจย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 44.7 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัสเมื่อปี 2015 ถือเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันมากเลยนะครับเพราะเมื่อรวมโบนัสเข้าไปแมนยูไนเต็ดต้องสูญเสียเงินไปมากมายเพื่อนักเตะคนนี้และตัวสัญญาเองก็มีเงื่อนไขรางวัลบัลลงดอร์เพิ่มเข้ามาซึ่งหมายความว่าปีศาจแดงจะต้องจ่ายเงินให้กับโมนาโกอีก 7.2 ล้านปอนด์หากแข้งชาวฝรั่งเศสได้รางวัลนี้ไปครองและก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่โมนาโกนั้นยังไม่ได้เงินจำนวนดังกล่าวเลยนะฮะ นิโกโล ซานิโอโล ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 นะครับ ฟาบิโอ คาเปโลได้กล่าวถึงซานิโอโลเอาไว้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ โดยเขากล่าวว่าเขาไม่เพียงมีแต่ศักยภาพที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์เท่านั้น แต่เขายังมีโอกาสจะคว้ารางวัลอื่นๆได้อีกด้วย กาลาตาซารายรับลูกนี้อย่างจริงจังนะครับ เนื่องจากนักเตะชาวอิตาเลียนรายนี้ได้รับการเพิ่มเงื่อนไขรางวัลบัลลงดอร์ในสัญญาของเขาเมื่อย้ายมายังตุรกีเมื่อปี 2023 อย่างไรก็ตามนะครับแฟนๆกาลาตาซารายไม่ได้เห็นนักเตะวัย 25 ปีลงเล่นมากนักเมื่อเขามาถึงเมื่อปีที่แล้วเพราะเจ้าตัวนั้นถูกแอสตันวิลล่ายืมตัวไปและตอนนี้ก็ไปอยู่กับอตาลันตาในเซเรียอาดูเหมือนว่าเขานั้นจะมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ในเร็วๆนี้เปลี่ยนตัวจริงยังยากเลย อังเคล ดิมาเรีย ถ้าจะบอกว่าดิมาเรียไม่เก่งพอที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนักนะครับใน list รายชื่อทั้งหมดเขามีโอกาสที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ดังกล่าวมากที่สุดแล้วนะฮะด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่านักเตะชาวเจนไตรายนี้ไม่ได้มีความสุขกับชีวิตในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาดันบังเอิญมีเงื่อนไขนี้ตอนที่ย้ายมาปีศาจแดงต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับเรอัลมาดริด4ล้านปอนด์หากนักเตะรายนี้คว้ารางวัลได้ในช่วงเวลาที่อยู่ในอังกฤษแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับเพราะดิมาเรียก็ย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างรวดเร็ว บรูโน่ แฟร์นันเดส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนจะมีไม้เด็ดนะครับคือการวางเงื่อนไขเรื่องบัลลงดอร์ไว้ในสัญญาอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวเพื่อให้ยุติธรรมกับบรูโน่นะครับก็เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดังกล่าวในปี 2021 แต่สุดท้ายนะครับเขาจบที่อันดับ 21 จาก 30 คนในอันดับปีนั้นเรียกได้ว่ามีแนวโน้มที่จะได้รางวัลนี้ไม่น้อยนะครับและเมื่อเขาย้ายมาก็ถือว่าแบกทีมเอาไว้มากพอสมควรแต่แล้วผลงานของแมนยูมันไม่น่าทำให้บรูโน่จะคว้ารางวัลดังกล่าวได้เลยนะครับโอกาสที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะได้เงินจำนวน5ล้านปอนด์นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้พูดได้อย่างปลอดภัยว่าพวกเขานั้นมีโอกาสเซฟเงินจำนวนนี้ไว้ได้อีกนานเลยทีเดียว Thiago Alcantara เตียโก้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เจอกับเงื่อนไขในสัญญาเช่นนี้นะครับเขามีสิทธิ์รับเงินโบนัสพิเศษหากได้รางวัลบัลลงดอร์ในช่วงที่เขาย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาหลายต่อหลายคนก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงไปอยู่ใน 30 คนสุดท้ายมาอย่างต่อเนื่องแต่สุดท้ายเจ้าตัวนั้นก็ไม่เคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้เลยปัญหาการบาดเจ็บทำให้เจ้าตัวนั้นไม่ได้เล่นให้กับหงส์แดงอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายก็ต้องแขวนสตั๊ดไปด้วยวัยเพียงแค่ 33 ปีเท่านั้น อังเดร โกเมส บาร์เซโลนาดึงโกเมสมาจากบาเลนเซียในปี 2016 ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็ถือเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสได้รับการยกย่องอย่างสูงนะครับจนถึงขั้นที่บาร์ซ่าใส่เงื่อนไขบัลลงดอร์ไว้ในสัญญาหากเขาได้รางวัลนี้บาร์เซโลนาจะต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับบาเลนเซียสูงถึง 15 ล้านยูโรเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับเงินจำนวนนี้ก็ไม่ได้มีการโยกย้ายออกไปนะครับและเขาก็ถูกขายให้กับเอเวอร์ตันในปี 2018 ซึ่งนั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่บาร์ซ่าคิดไว้ในตอนแรกปัจจุบันโกเมสอยู่ในวัย 31 ปีแล้วนะครับโดยเจ้าตัวเพิ่งย้ายออกจากเอเวอร์ตันไปอยู่กับลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสแบบไม่มีค่าตัวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax